よう旦那、また。
เอาเลยครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับวิดีโอตอนนี้ผมขอพักเหตุการณ์ในทะเลสาบเซียนเคียวเอาไว้ก่อนเพราะว่าถ้าไปต่อเราจะไม่มีทางได้เรียนรู้อีกแง่มุมของเนื้อเรื่องที่จะนำพาผู้เล่นไปสู่อีกทางเลือกในฉากสุดท้ายครับและวิดีโอนี้จะพาคุณผู้ชมไปค้นพบความลับเหล่านั้นทั้งชื่อจริงของพระอาจารย์ช่างแกะสลักเอมะโทโมเอะและก็องค์ชายทาเครุ
じゃあな旦那。
ผมขออนุญาตเริ่มต้นด้วยเรื่องเล่าหลังจากที่เราเอาสุราทิพย์มังกรให้แก่พระอาจารย์เขาจะพูดถึงอดีตในวันที่ตนเองได้เจอกับเอมะครั้งแรกกระทั่งทั้งสองได้แยกทางกันไม่นานหลังจากนั้น
お前さん。
酒を持ってきた。
おお、龍泉か。随分と上物だ。もらうとしよう。実にしみ入る。やはりこれじゃ。よく道元と飲み交わしたもんだ。エマに酌をしてもらってな。
エマ殿とは長い付き合いなのか。
ああ、ずいぶん前に戦場で拾った。
戦場。
じーっとずーっと握り飯を睨んできてな。面倒だからくれてやった。そしたら何やらついてきてな。それからなんだかんだあって共に芦名に厄介になることになった。道元の養女になったのもその時よ。まあどこだろうが忍びといるよりはよほど幸せじゃろう。
ฉะนั้นลิงที่เอมะเคยพูดถึงเมื่อครั้งที่เราเอาเหล้าวานอนมาให้เธอก็น่าจะเปรียบเปรยหมายถึงพระอาจารย์นั่นเองที่เป็นลิงตัวนั้นเพราะจุดเชื่อมโยงก็คือข้าวปั้นและการช่วยเหลือในสมรภูมิรบ ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมกลับมาที่พระราชวังในตำแหน่งที่องค์ชายประทับอยู่แล้วแอบฟังจากผนังกั้นห้องเราจะได้ยินคุโร่พูดถึงสิ่งที่ตนเองจำเป็นต้องทำทว่าฉากนี้ผมต้องขออภัยที่ไม่ได้บันทึกมาให้ดูกันนะครับแต่จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากนั้นที่โอคามิขึ้นไปยังชั้นบนสุดของปราสาทอาชินะเพื่อสอบถามเรื่องนี้กับเอมะว่าจริงๆแล้วองค์ชายคุโร่มีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่า
なすべきことをなさねば。巫女様がそうおっしゃっていた。おそらく何かを秘められている。
そうですか。
どうした？
タケル様の記録に解釈という言葉がありました。
ああ。
おそらく解釈とは、竜院の巫女の命とともにその不死を断ち切ること。
なんだと。
このまま不死立ちの道を歩まれるならば、不死切りで九郎様を。
巫女様のお命を絶たねばならぬ。
はい、不死立ちこそが九郎様の望み。それは承知しています。ですが、狼殿、九郎様を殺さぬ道がないものでしょうか。
竜院は常ならぬ力、そのような道もあるやもしれぬ。
ならば、狼殿、九郎様を殺さぬ道、それを共に探ってはいただけませぬか。
บันทึกมีการพูดถึงการตัดหัวที่หมายถึงการตัดอมรณาไปพร้อมๆกับการสละชีวิตของสายเลือดมังกรเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นทว่ามันน่าจะมีทางเลือกอื่นหลงเหลืออยู่
巫女様は
และเราจะตอบรับคำขอจากเอมะนะครับว่า
死なせぬ。
ありがとう
จะพยายามหาหนทางนั้นให้ได้เพราะทั้งสองต่างไม่ต้องการ
ございます。
手がかりを探らねばな。
สละชีวิตองค์ชายแม้จะเป็นพระประสงค์สูงสุดของพระองค์ก็ตาม
はい。うん。そうか、巴殿の、狼殿。私に一つ心当たりがあります。調べを進め、分かったことがあればお伝えしましょう。
ああ。
それから、このこと。
巫女様には伏せておく。
はい。
ดูเหมือนว่าเอมะจะคิดอะไรออกบางอย่างด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ให้เรากลับไปที่จุด checkpoint แล้วกลับมาหาเธออีกครั้ง และนี่คือเบาะแสแรกที่เราจะได้
狼九郎様を殺さぬ道、その手がかりをつかみました。これを。
บันทึกของโทโมเอะ อาการไอของท่านทาเครุทรุดหนักลงเรื่อยๆ คงต้องผิดหวังกับการหาทางกลับทะเลหมอกเซนเคียวแน่ๆ อย่างน้อยก็อยากตัดสายเลือดมังกรให้ท่านกลับเป็นมนุษย์
人帰り。
はい、ここには書かれています。竜院を断ち、人に返す道があると。そのためには床桜の花がいるようです。以前お伝えした通り、床桜とはタケル様が宣教より持ってこられた桜です。ですが、何者かが枝を倒り、花を持ち去り、床桜はやがて枯れ果てました。床桜の木そのものが失われてしまったのです。
木そのものがない。当然に床桜の花もないか。
はい。
ですが、持ち去られた枝には花がついていた。それが見つかれば、あるいは。
床桜の枝とはこれか。父が持っていたのだ。
フクロウ殿が。ですが、花はもうないようですね。うん。
どうした？
いえ、床桜があった頃のことを思い出そうとしているのですが、どうも記憶がおぼろげなのです。お二人のお墓を。
何？
床桜の後にあるタケル様と巴殿のお墓を参ってみようと思います。何か思い出せるかもしれません。
บทสนทนาทั้งหมดจึงเป็นการบอกทางเลือกให้กับเราครับว่า นอกจากการคืนสายเลือดมังกรสู่แดนตะวันตกแล้ว
人帰りには
ยังมีวิธีการที่เรียกว่าการคืนความเป็นมนุษย์เป็นตัวเลือกหนึ่งอยู่ด้วย
床桜、私はタケルさ床桜があった頃
โดยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้ก็คือดอกซากุระนิรันดร์ปัญหาก็คือต้นซากุระดังกล่าวได้ตายไปแล้วครับ
何か思い出せるかもしれません。
時に
ผนวกกับกิ่งที่ได้มาจากฟุคุโร่ที่ใช้ทำสุคนธรสแห่งต้นกำเนิดก็ไม่มีดอกหลงเหลืออยู่แล้ว
不思議はいかにつかんよ。
確かに
เบาะแสต่อมาจึงเป็นการไปลองรำลึกความหลังของเอมะ
それも定かではありませんね。
ณหลุมฝังศพของโทโมเอะและองค์ชายทาเครุที่บริเวณด้านหลังปราสาท
探ってみましょう。
และเราจะติดตามไปยังที่นั่นเพื่อดูว่าเอมะจะคิดอะไรออกอีกไหม
狼殿。ああ、何故そのような道しか。
おい。
狼殿、いらしていたのですね。
何か思い出せたか？
いいえ、あいにく何も。
何もか。
はい、思い出せずすみません。
うん。
私の古い友ならば、その頃のこと、何か覚えているかもしれません。あれ寺で少女と会ってきます。
症状。
仏師殿の古い名です。あの頃、私と源一郎殿はよくここを訪れていた。床桜の下で、タケル様が笛を吹かれ、巴殿が舞われる。それを見るのがたまらなく好きだった。私の古い友ならば、
ประเด็นสำคัญที่ได้จนมาถึงตอนนี้ก็คือ
その頃の
1. ทาเครุและโทโมเอะล้มเหลวในการกลับไปยังทะเลหมอกเซนเคียว
何か覚えているかもしれません。
ทั้งสองจบชีวิตลงที่นี่ด้วยสาเหตุที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย
あれ寺で少女と会ってきます。
2. แม้จะเป็นสายเลือดมังกร แต่ทาเครุก็ตายลงในที่สุดครับ รวมทั้งโทโมเอะด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างขัดแย้งกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพลังของมันที่ทำให้เป็นอมตะ
あの頃、私と源一郎私、あれで。
3. ชื่อจริงของพระอาจารย์ก็คือโชโจ 4 ยุคสมัยของตัวละครทั้งหมดนั้นเชื่อมต่อกัน ตามที่เอมะได้บอกว่าเธอและเกนอิจิโร่เคยมานั่งดูท่านทาเครุเป่าขลุ่ย ในขณะที่โทโมเอะร่ายรำใต้ต้นซากุระที่ทาเครุเอามาปลูกที่นี่ ข้อความนี้ทำให้เราตีความเพิ่มเติมได้อีก 2 เรื่องนั่นก็คือโทโมเอะน่าจะเป็นคนสอนวิชาดาบสายฟ้าให้กับเกนอิจิโร่เลยโดยตรง และเธอก็น่าจะเป็นสายเลือดของตระกูลโอคามิโบราณอีกด้วย เอาเลยครับผมสรุปสมมติฐานเบื้องต้นเอาไว้เท่านี้ก่อน อาจจะใช่หรือว่าไม่ใช่ก็ได้ ทีนี้เราจะแวะไปหาพระอาจารย์โชโจกันครับ เมื่อเดินทางมาถึงอันดับแรกที่ต้องทำก่อนก็คือ การไปที่ด้านหลังอาคารและทำการแอบฟังว่าทั้งสองคุยอะไรกันบ้าง
なあ、エマ。お前さんはそれでいいのかい？
私にはわからぬのです。節立ちをなすためには、九郎様か、あの方、そのいずれかが死なねばならぬ。なぜそのような道しかないのか。
だから、そいつを隠すのかい？
だって信じ、これを渡せばきっと、あの人は死んでしまう。
หลังจากฟังจบดูเหมือนว่าเอมะจะปิดบังอะไรบางอย่างเอาไว้ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือคนที่อาจจะต้องตายแทนองค์ชายก็คือโอคามินั่นเอง ถ้าเราเลือกเส้นทางนี้ครับ เอาละคราวนี้ให้เราเข้าไปคุยกับทั้งสองโดยตรงเลยครับว่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง
狼殿、いらしたのですね。
武士殿からは何か聞けたか。
いいえ、これといって人帰りについて何か別の手がかりを探さねばなりません。
いずれかが死なねばならぬ。それはどういうことだ。
聞いていたのですか。
教えてくれ。
私は見たのです。あの日、床桜の木の下で巴殿が自刃されようとしたのを。
なぜ自刃など。
巴殿はこう言っていました。竜胤の血を受けた不死はその主を縛ると。
人帰りのためには竜胤の血を受けた者が死なねばならぬか。
はい、その通りです。
だが人帰りもならなかった。
はい。不思議りがなかったためでしょう。
うん。
私は九郎様を、そしてあなたも
ดูเหมือนว่าสิ่งที่ผมสงสัยมานานน่าจะได้คำตอบสักทีนั่นก็คือทาเครุคือผู้มีสายเลือดมังกรคนก่อน
失いたくはない。どの道も行き止まりなのです。
และคนที่ได้รับพลังอมตะจากสายเลือดต้องคำสาปนี้ก็คือโทโมเอะแต่ทั้งสองไม่สามารถทำภารกิจในการตัดอมรณาได้สำเร็จเพราะหาดาบไร้คาดไม่เจอมันจึงทำให้พวกเขาไม่ได้กลับไปยังเซนเคียวเพื่อตา
何を隠している。
それを
มหาน้ำตามังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการตัดคำสาปนี้
聞いてしまったのですね。
教えてくれ。なすべきことをなす。巫女様と同じように、そうしたいのだ。
これを。
กระดิ่งคุ้มภัยที่ตกลงมาจากร่างไร้วิญญาณของพ่อบุญธรรม พ่อบุญธรรมเก็บกระดิ่งนี้ไว้เนิ่นนาน หากถวายให้พระพุทธรูปที่วัดร้าง คงได้เห็นความทรงจำเก่าแก่ที่แตกต่างออกไปอีก เหตุผลที่จะมีกระดิ่งคุ้มภัยไม่มีหนทางให้รู้อีกต่อไปแล้วว่า เป็นสิ่งที่มีไว้เพื่อพ่อบุญธรรม หรือมีไว้เพื่อใครบางคนที่สุดท้ายก็ไม่อาจได้มอบให้ โดยสรุปแล้วนี่เป็นทางเลือกที่เอมะไม่อยากให้เกิดขึ้น เพราะเธอไม่ต้องการที่จะสูญเสียทั้งโอคามิและองค์ชายคุโร่ ก็เลยพยายามเก็บงำความลับทั้งวิธีการและกระดิ่งของฟุคุโร่เอาไว้ครับ เพื่อไม่ให้เราใช้มันเดินทางย้อนเวลากลับไปเมื่อ 3 ปีก่อนอีกครั้ง ทว่าคำอธิบายไอเทมในประโยคสุดท้ายนั้นก็น่าสนใจนะครับที่บอกว่า
これは
กระดิ่งคุ้มภัยอันนี้มีเพื่อใครบางคนที่สุดท้ายก็ไม่อาจได้มอบให้
鈴か。
คำถามก็คือฟุคุโร่ต้องการมอบมันให้กับใครหรือเปล่าแต่ว่าคนคนนั้นอาจจากไปแล้วหรือว่าอาจจะตายไปแล้วก็ได้แต่ก็เอาเถอะครับติดไว้ก่อน
フクロウ殿の亡骸からこぼれ落ちたものでしょう。フクロウ殿とあなたは
ตอนนี้เรามาใช้พลังของกระดิ่งเพื่อย้อนอดีตกันอีกครั้งดีกว่า
縁が深い。それを備えれば、また異なる記憶が見られるやもしれません。
備えてみよう。
どういった記憶かはわかりません。ですが、それはフクロウ殿が持っていたもの。どうかお気をつけて。狼殿、
なんだ。
どうか武運を。
ああ。
ฉากแรกที่ปรากฏก็คือบริเวณหน้าทางเข้าปราสาทฮิราตะในตำแหน่งที่ฟุคุโร่บาดเจ็บทว่ามาในคราวนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้ว มีเพียงหน่วยเงาโดดเดี่ยวมาซานางะคมหอกที่จะเป็นคนขวางทางเราเอาไว้ วิธีจัดการกับหมอนี่ก็ไม่ยากมากครับ พยายามเข้าไปโจมตีอย่าให้มันผิวปาก เพราะจะเป็นการเรียกฝูงสุนัขออกมา คราวนี้เลยครับยากของจริง เทคนิคก็มีแค่นี้แหละไปลองเล่นกันดูนะครับ เมื่อเอาชนะบอสนินจาคนนี้มาได้เราจะกลับเข้าสู่เส้นทางเดิมที่จะมุ่งหน้าสู่ลานกว้างก่อนเข้าสู่พระตำหนักในที่นี่เองที่โอคามิจะได้รับรู้ความจริงบางอย่าง
平田屋敷、存外にたやすかったな。フクロウの手引きもなかなかのものではないか。
俺は好かねえな。あのじじいはどうにもうさんくせえや。ありゃ下道、土下道だぜ、正成さんよ。
まあ我慢しろ。いかに企もうと、所詮は田舎のはぐれ忍び。何ができることもあるまい。
俺は銭と酒さえ都合してもらえりゃ文句はねえさ。
โดยสรุปแล้วฟุคุโร่นั่นเองนะครับที่เป็นคนวางแผนว่าจ้างกลุ่มโจรให้บุกปราสาทฮิราตะ จากนั้นเราจะต้องต่อสู้กับบอสคนนี้อีกครั้ง ผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมลากนินจาคนนั้นมาตบแบบตัวต่อตัวกันก่อนแล้วค่อยกลับไปสู้กับบอสคนนี้ถ้าว่าเขาจะไม่ใช่บอสคนเดิมแล้วนะครับแต่ว่าหมอนี่มีชื่อว่าชิเงคุระแห่งอุวาบามิ เมื่อเอาชนะได้ก็ให้เดินไปจนสุดทางในบริเวณที่เคยสู้กับโอโจ้ เมื่อไปถึงเราจะรู้ว่าตอนนี้มีใครบางคนรอเราอยู่ที่นั่นแล้ว
あの日、戦場で拾った飢えた狼が、よもやここまでになるとはな。
父上。
まこと惜しい。だが切るぞ。
เอาละครับก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากเพราะว่าฟุคุโร่คือคนที่สังหารเราในวันนั้นและการได้เห็นว่าตอนนี้โอคามิยังอยู่เขาก็ไม่ลังเลที่จะจบชีวิตเราลงให้ได้ มาว่ากันที่วิธีเอาชนะพ่อบุญธรรมกันบ้างครับสำหรับผมแล้วนี่คือบอสที่ยากเป็นอันดับที่3ของเกมนี้และมันต่างจากการสู้ในรอบที่แล้วเพราะว่าฟุคุโร่เมื่อ3ปีก่อนนั้นทรงพลังมากๆ skill move จะเป็นของใหม่เกือบทั้งหมดโดยผมได้ใช้เวลาเกือบ6ชั่วโมงเพื่อหาวิธีเอาชนะที่ง่ายที่สุดมาฝากคุณผู้ชมดังนี้ครับ ในเฟสแรกขั้นตอนที่1ที่ผมอยากให้คุณผู้ชมจดจำและฝึกทำเลยก็คือจำไว้ว่าฟุคุโร่ร่างนี้เราโจมตีก่อนได้เปรียบซึ่งวิธีการโจมตีก็ให้เรากดฟัน2ครั้งแล้วก็ตามด้วยกดป้องกันทันทีฉะนั้นตอนสู้ใหม่ๆให้ทำแบบนี้ให้คุ้นเคยก่อนครับ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อทำแบบแรกจนชำนาญแล้ว คุณผู้ชมจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าบอสมีท่าการโจมตีอะไรบ้าง และเราจะรับมือกับมันยังไง โดยผมขออนุญาตแยกเป็น skill move ดังนี้นะครับที่คุณผู้ชมควรจะจัดการให้ได้ skill แรกคือการฟันแบบชาร์จฟันของบอสโดยการง้างดาบขึ้นบนหัว skill นี้จริงๆแล้วเป็นการบอกว่า From Software แม่นไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าการฟันของบอสจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นทันทีถ้าเรามีการเคลื่อนที่เปลี่ยนไป เช่นถ้าเรา dash หลบเร็วเกินไปบอสจะเปลี่ยนจากง้างเป็นฟันรอบตัว หรือถ้าเราถอยออกมาบอสจะเปลี่ยนเป็นการกระโดดเข้ามาฟัน ฉะนั้นถ้าบอสง้างดาบแบบนี้นะครับจำไว้เลยครับว่าอย่ารีบหลบให้รอประมาณวินาทีครึ่งแล้วค่อยหลบ หรือว่าถ้าชำนาญแล้วกดฟันสักหนึ่งครั้งแล้วค่อยหลบก็ยังได้ เพราะว่าถ้าเรายืนนิ่งๆจะเป็นการกระตุ้นให้บอสใช้การฟันลงมาตรงๆแทน skill ที่ 2 จะเป็นการฟัน combo และไปจบที่ท่าแรกครับ แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งนะครับ วิธีจำง่ายๆก็คืออักษรสีแดงในระยะประชิดจะเป็นการฟันแบบนี้เท่านั้น ซึ่งการรับมือใช้การกระโดดและรอให้บอสใช้ท่าแรกนั่นเอง ที่เหลือก็หลบเหมือนเดิมครับ skill ที่ 3 จะเป็นการปาดินปืนระยะไกล ท่านี้จะเปิดมาด้วยการโปรยดินปืนออกมาแล้วจุดชนวน จากนั้นก็จะตามด้วย Death Blow อักษรแดงที่เป็นการพุ่งเข้ามาแทงอย่างรวดเร็ว skill นี้ให้เราใช้มิคิริรับมือครับ โดยการกดปุ่มพุ่งเข้าหาบอสแล้วกด O ให้ถูกจังหวะ จะเป็นการเหยียบดาบซึ่งจะช่วยเพิ่ม posture gauge ได้เยอะมากๆ ถ้าบอสตั้งท่าใช้ skill นี้เมื่อไหร่ให้รอรับเลยนะครับ โอกาสมาแล้ว
狼よ、よくぞここまで鍛え上げた。
เอาเลยครับทีนี้พอเข้า phase ที่ 2 ทำให้เรารู้เลยว่าทำไมฟุคุโร่จึงได้สมญานามว่า The Owl เพราะวิชาภาพลวงตาของเขาก็คือนกฮูกนั่นเอง แน่นอนว่า Move Set และ skill ของบอสจะมีมาเพิ่มด้วย โดยที่น่าหงุดหงิดมากที่สุดเลยก็คือการหายตัว เพราะแม้ว่าบอสจะใช้การโจมตีในแบบ phase แรกอยู่หลายท่า และเราใช้การรับมือที่เตรียมมาแล้ว แต่ว่าบ่อยครั้งที่เขาจะหายไปซะดื้อๆไอเราก็อุตส่าห์หลบได้แต่ก็ไม่ได้สวนซะงั้น อันนี้ผมบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนจะได้ใจเย็นๆไม่ต้องหัวร้อนนะครับ เจอกันทุกคนแต่ว่าเราจะผ่านไปได้แน่ดังนั้น skill ที่ต้องระวังก็คือการหายตัวและออกมาโจมตีอย่างรวดเร็ว วิธีการของผมคือไม่เสี่ยงกับท่านี้เลยครับ คือถ้าบอสหายตัวไปผมจะวิ่งออกมาอย่างเดียวแล้วก็รอให้เขากลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง ทีนี้จุดที่ต้องเน้นก็คือ skill ที่ 2 จากการฟันแค่ครั้งเดียวแล้วตามด้วย Death Blow จะเปลี่ยนเป็นการฟัน 3 ครั้ง ฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบกดกระโดดนะครับให้รอก่อนที่เหลือก็ทำเหมือนเดิม ต่อไป skill ที่ 4 จะเป็นการเรียกนกฮูกมาเผาไฟและพุ่งเข้าใส่ศัตรูอย่างรวดเร็ว skill นี้ถ้าบอสใช้เมื่อไหร่นะครับให้คุณผู้ชมคิดในใจไว้เลยว่ามึงเจอกู เพราะโอกาสมาแล้วครับ รับมือง่ายมากแค่กระโดดหลบหนึ่งครั้ง แล้วก็รอใช้มิคิริในการพุ่งแทงแบบนี้ นั่นก็เพราะว่า skill set นี้บอสจะทำแบบเดิมทุกครั้งนะครับทำให้เราจับทางได้ไม่ยาก เอาเลยครับและ skill สุดท้ายหลายคนกลัวท่านี้เพราะว่ารับมือยากหลบยาก แต่ผมบอกเลยว่า 6 ชั่วโมงที่ผมเสียไป มันคือการหาวิธีการหลบ skill นี้ด้วยส่วนหนึ่งครับ จนทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่บอสใช้ท่านี้ผมนี่ลุกขึ้นยิ้มเลย นั่นก็คือหลังจากที่เราทำตามขั้นตอนแรกฟัน 2 กัน 1 บอสจะใช้ไหล่กระแทกและตามด้วยการฟัน จากนั้นก็จะปาดินปืนออกมาครับ ให้เรากดเดินไปข้างหน้านิดนึงแล้วค่อยกด dash ครับ ย้ำนะครับว่าอย่ากด dash เลย ให้วิ่งนิดนึงก่อนแล้วค่อยกดจะหลบได้แน่นอน ซึ่ง skill นี้จะเป็นช่วงสุดท้ายที่ผมใช้เอาชนะฟุคุโร่ ผลจะออกมายังไงไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
さらば。せがれに敗れるか。存外に心地よいものだ。
ความทรงจำของสงครามของพ่อบุญธรรม ผู้ที่ได้เผชิญหน้าในความทรงจำเก่าแก่คือพ่อบุญธรรมสมัยรุ่งเรืองถึงขีดสุด และไอเทมอีกชิ้นที่เราตามหาอยู่นั่นก็คือดอกซากุระนิรันดร์ที่เบ่งบานในความทรงจำในอดีต ทาเครุนำกลับมาในฐานะร่องรอยที่เหลืออยู่ของทะเลหมอกเซนเคียว คือดอกไม้ที่จะเบ่งบานเมื่อได้อยู่ร่วมกัน หากปรารถนาในการคืนความเป็นมนุษย์แล้วก็จงนำน้ำตามังกรและดอกซากุระนิรันดร์ไปให้องค์ชายแห่งสายเลือดมังกรดื่ม และอีกหนึ่งประการ แล้วข้อความก็ตัดจบเลยอะไรของเองวะ จู่ๆก็ตัดไปเลยครับ ผมนี่งงมาก ผมก็เลยไปลองดูคำอธิบายเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ซึ่งเขาก็เขียนไว้แค่นี้เหมือนกันครับ สรุปก็คือจบแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเพราะทั้งสองภาษาแปลมาเหมือนกัน โอเค สบายใจไปต่อได้ ทีนี้เรามาดูส่วนขยายความทรงจำแห่งสงครามของฟุคุโร่กันต่อนะครับเขาเขียนเอาไว้ว่าหมาป่าหิวโซที่ถูกเก็บมาเล่นๆได้รับการเลี้ยงดูให้เป็นนินจาเคี่ยวกรำให้เชี่ยวชาญวิชาจนกลายเป็นของน่าสนุกอย่างคาดไม่ถึงหวังให้ได้ร่วมการต่อสู้ที่แท้จริงโดยมีชีวิตเป็นเดิมพันความหวังของฟุคุโร่ในความทรงจำครั้งเก่านั้นเป็นจริงแล้ว เอาเลยครับเรื่องราวของฟุคุโร่ผู้กลายเป็นนินจาที่ต้องการจารึกชื่อของตนไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ไปพร้อมกับการได้ต่อสู้ในศึกที่แท้จริงนั้นน่าจะสมหวังตามใจปรารถนาของเขาแล้วโดยเฉพาะการที่ถูกลูกชายที่เก็บมาเลี้ยงก้าวข้ามฝีมือของตนไปได้คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาพอใจที่สุดในวาระสุดท้ายของชีวิตก็เป็นได้ครับ เรื่องราวที่เหลือใน episode นี้ผมจะกลับไปแอบฟังเอมะกับโชโจอีกครั้งพร้อมกับการไปแจ้งข่าวว่าเราได้ซากุระนิรันดร์กลับมาแล้วเอาจริงๆประเด็นนี้ไม่อยากคิดต่อเลยครับเพราะว่าพระพุทธรูปองค์นั้นคงไม่ใช่แค่การเข้าไปในความทรงจำเฉยๆแล้วล่ะเพราะเล่นเอาของกลับมาได้แบบนี้คิดไปก็ปวดหัวครับสรุปแม่มย้อนเวลาได้จริงเฉยเลยทีนี้อะไรก็คงจะเป็นไปได้หมดแล้วมั้งครับเอาล่ะสุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
エマ、お前さん、行かせちまってよかったのかい？
私が止めたかて、あの方は行かれるでしょ
じゃろうな。
う。ねえ、症状って願っていたいのです。あの方が成し遂げることを。
ああ、そうするといい。
手に入れた。
それが床桜の花。ああ、確かに。間違いありません。
うん。
少し顔を見せてください。何かあったのですね。
これで巫女様の人帰りが叶う。なすべきことをなすだけだ。
わかりました。どうか武運を。狼殿、
なん
どうか。
ああ。
狼殿。
うん。お前さん、少し空気が変わったようじゃな。何か大きなものを超えてきたと見える。
物資殿。
あいにくと竜がいごとき。